มีไฟออกแล้วนะครับสำหรับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ รุ่น REVO 5.5 kW อันนี้ก็เครื่องใหม่ๆครับ ข้างในก็เป็น OEM ของ Solotech ใหม่มาก แต่ลองเปิดดูเมื่อกี้มีกลิ่นออกมาด้วยครับนั่นไง อันนั้นอะไรเนี่ยตัว C หลุด กินทะลุจมูกกินทะลุแมส <laughs> นี่ครับจิ้งจกเข้าครับ อินเวอร์เตอร์ไฮบริด หน้าจอสัมผัส REVO 2 5.5 กิโลวัตต์ ตรวจเช็คดูแล้ว ก็เหลือตัวดีอยู่แค่4ตัวครับ อะไรเป็นกองเลย มีไฟออกแล้วนะครับสำหรับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ รุ่น REVO 5.5 kW
โซล่าอุบล
ตอนนี้ทดสอบเฉพาะในด้านแผงโซลาร์เซลล์นะครับมีการชาร์จ ครับปกติตั้งไว้ที่ 30 แอมป์นะครับการตั้งค่าต่างๆเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับนะเป็นรุ่นแรกๆที่ผมใช้อยู่แต่จะเป็นยี่ห้อ Solotech ครับอันนี้เป็น OEM ก็คือ Solotech นั่นแหละครับปิดไฟจากแผงนะครับ เดี๋ยวรอหน้าจอดับนะครับแล้วเราก็จะเสียบปลั๊ก AC นะครับไปทีละ step เพื่อทดสอบในด้าน switching เสียบปลั๊ก AC เราดู ถ้า switching AC ใช้งานได้นะครับหน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้ เปิดสวิตช์ power เลย ตอนนี้ต่อแบตเข้ามาแล้วนะครับที่ 48 โวลต์ครับแบตเตอรี่ NMC 811 141 แอมป์ก็ตั้งค่าไว้ ให้พอดีนะครับกับเครื่อง เราดูการทำงาน ตอนนี้ต่อไฟเข้าจากแบตเตอรี่นะครับเป็นแบตเตอรี่ NMC 811 141 แอมป์ครับเห็นว่ามีไฟออกแล้วนะครับที่ 229 ครับโหลดรออยู่ที่ 200 กว่าวัตต์ เครื่องพวกนี้นะครับมันจะแสดงทั้งกระแสแรงดันแล้วก็ วัตต์ที่ใช้งานนะครับก็แสดงทั้งหมดเลยนะครับทั้ง 4 ชุด เดี๋ยวผมจะทดสอบในด้านแผงโซลาร์เซลล์นะครับจ่ายเข้าไป นะครับจ่ายไฟเข้าด้านแผงโซลาร์เซลล์แล้วนะครับที่ 300 โวลต์ DC มีสัญลักษณ์จากแผงนะครับชี้เข้าเครื่องแล้วก็ชี้ลงบ้านนะครับ การทำงานพวกนี้นะครับถ้าตั้งค่าถูกต้องมันก็จะทำงานตามที่เราสั่งมันนะครับ โหลดอยู่ที่ 200 นะครับ ถ้าไฟแผงมาเยอะกว่านะครับมันก็จะมีการชาร์จนี่ดูตามลูกศรนะครับใช้งานได้นะครับปิดครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบโหลดนะครับ เอาละเครื่อง 5,500 วัตต์ครับโหลดอยู่ที่ 6,300 ลดลงมาเหลือ 5,100 กินกระแสแบตเตอรี่ที่ 104 แอมป์ครับ จะเห็นว่าที่หน้าจอครับแสดงทั้งแรงดันกระแสแล้วก็วัตต์ที่ใช้งาน ทั้งด้าน AC และก็ด้าน AC ดูง่ายมากนะครับ เครื่องรุ่นนี้ผมก็มีใช้อยู่ 3 ตัวครับ ทุกวันนี้ก็ยังใช้ปกติอยู่ รอดูสักพักนะครับ โหลดยังค้างอยู่ที่ 4,213 วัตต์ครับ เครื่องแบบนี้ยังไม่เคยทดสอบ overload ครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่เมื่อกี้ลองที่ 6,000 มันยังไม่เตือนเลยครับ เดี๋ยวทดสอบให้ดูเท่านี้แล้วกันครับแล้วก็สายมาจะลองกับแผงโซลาร์เซลล์กันอีกที เครื่องนี้ใช้งานได้นะครับ ให้เจ้าของมาเห็นเองนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกับผมช่างเอ๋ลำพูนสวัสดีครับ